สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะพ้อกันอีกแล้ว ช่องเจ้สายพี่น้องเอ้ย ก็อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ลุกบ่ได้ปวดกระตนกระโต เรียบร้อย เฮ้ย หัว
ตีก็ขาดขาดโอ้ย
ซ้ำอ้อยบ่จักจักอยากให้ผัวหอม
พี่น้อง
เช้าหอมแลงบ่จักเบิ่ง
เอาเกิบห้องเอกอะไร มื้อคืนนี่ แจ้งอยู่บ่
เด้อ
คืนนี่กลับสามทุ่มพี่น้องเอ้ย ถอดน้ำเกลือทุ่มหนึ่ง แต่เราว่ามัน นอนเมื่อคืนนี่ก็บ่ค่อยหลับดอกฝันกับสองสามคืนน่ะฝันบ่ดีนะ ตื่นมา จนหกโมงเจ็ดโมงจั่งลุกได้พี่น้องเอ้ยมันลุกบ่ได้ มันเวียนหัวแล้วเมื่อย
เราก็ใส่
แล้วก็ปวดตามเส้นตามเอ็นนี่หัวก็ยังปวดอยู่
ถุงน้ำเกลือเนาะ
มื้อเช้าก็กินข้าวกับอิหยังวะ กับหยัง
ข้าวกับแหนม กับดาดซี้น
โอ้ย ดาสิสามตอนยังสิไปเว้าเอา
ซี้น กับแหนม
ข้าวกับ
กับก้อยกับปอม
ก้อยกะปอมน้อยหนึ่ง ก็ออกมานอนพักผ่อนอยู่นาพี่น้องอยู่บ้านนอนบ่ได้ดอกร้อน กับลักไล่เสียงรถเสียงราง โอ้ย
มื้อนี้ก็
พ่อมินนี่ก็โทรมาแต่เช้าๆบ่ได้รับสายเพิ่นเพิ่นมีธุระชวนไปชวนป้าไป แอนเทนก็แชตมา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> คิงขอสิแหบเลย มันสิไหวอยู่บ่มันสิบ่ได้ใส่อีกบ่ มันเมื่อยได้พี่น้อง เมื่อยลอยๆ
ซักยาดีไข้ดิ
หูเข็มกะ
หมอว่าเป็นจั่งใดไข้แล้วบ่เลา
หมอกายเมื่อบ้านเอิ้นถามมื้อเช้า ผมก็บ่ได้หวีเลยพี่น้องเอ้ย อ้อย มื้อนี้มีข่าวดีพี่น้อง
เสียงเสียงตู้งานดองเด้อพี่น้องเด้อ
ข่าวดีปลอบใจ ให้รางวัล คนขยันเพิ่นก็
พี่สาวคนสวย
จากพี่สาวคนสวยทางกรุงเทพเนาะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
สะไพรหรือเซอร์ไพรส์เด้อเซอร์ไพรส์นิดหนึ่ง
เซอร์ไพรส์
ก็บ่ได้นิดเลยพี่น้องเอ้ย
บ่นิดเพิ่นให้เราตลอด ให้หลายเทื่อแต่เราบ่ได้ค่อยถ่ายคลิป
แต่คลิปนี้ขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเอื้อย
ให้ตลอด เจ้าของกุ้งหมึกนั่นแหละพี่น้อง ที่เคยกินเป็นแก๊สเป็นลังนั่นแหละ เพิ่นก็มาอั่นหว่าง
พี่คนสวย
ช่วงโควิดเพิ่นก็อันนั้นเลย
เพิ่นให้มาเท่าใด
เพิ่นให้เงินมาห้าพันบาทพี่น้องเอ้ย
แต่สิเป็นเงินกีบเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นให้เฒ่าแม่ละพันหนึ่ง ก็ได้ซื้อหมากซื้อพลู ซื้อสีเสียด แกงคูนยังว่าหาบักเอา ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อเอื้อยเด้อที่เมตตา ที่บ่ถิ้มบ่ปะครอบครัวเรา ขอบคุณหลายๆท่านเนาะ เอฟ ซี หลายๆท่านที่คอยซัปพอร์ต คอยเบิ่งคอยแยง คอยกด ไลก์กดแชร์ ท่านใดที่เพิ่น บ่ให้เราน่ะเพิ่นเข้ามากดเบิ่งกดชมน่ะก็โอ้ย สาธุแหละ กราบขอบคุณเพิ่นหลายๆ
เพิ่นให้มาห้าพันนี่คืนเพิ่นหา ห้าหมื่นล้าน
เพิ่นให้มาห้าพันบาทก็ให้คืน ไปหาเพิ่นห้าร้อยล้านเด้อเอื้อยเด้อ เอื้อยคนสวยทางกรุงเทพ
อยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี คิดสิ่งใดให้ได้สมดังปรารถนา สาธุ
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวของเอื้อยเด้อเอื้อยเด้อ อ่า เป็นเงินกีบเด้อพี่น้อง เงินกีบก็สองล้านห้าแสน
เท่ากันกับห้าพัน
เท่ากันก็ห้าพันพี่น้องจ้า ไล่ห้าสิบพันเนาะ นี่ก็คือสินอนอยู่ในเบิดมื้อเท่าค่ำนี่แหละพี่น้อง ไปบ่ไหว
ซักบ่ยาดีไข้
ขอมินนี่ก็โทรมาสองเทื่อโทร ว่าอั่น สิไปถ่ายคลิปเขาเจ้าขอความช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย อุ้ยซันดี้เลือดข้อยนะ
ถุงอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ไปถิ้มอยู่เด้อนี่นี่ๆนี่
เราขับรถบ่ไหวพี่น้อง
นี่ๆ
เราลอย ลอยเมื่อยแล้วก็มันบ่มีแรงว่าซั่นซะ ในตนในโตนี่บ่มีแรง เมื่อยลอยแล้วก็ โอ้ย จักมันเป็นแนวใดพี่น้อง มันบอกบ่ถูก <coughs> ปกติเราก็จะได้สิไปอยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องปานสิบ่เห็น แต่ละมื้อนั้น แดดก็บ่ได้ว่าแดด ร้อนก็บ่ได้ว่าร้อน ไป
บ่สำบายมันก็เมื่อยมันก็เพลียแหล้วเนาะ
ตะเลาะ ไปตะเลาะตะลอน
สิให้คือบ่เป็นหยัง
ขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีทุกๆท่านเด้อ ที่เคยซัปพอร์ตตลอดมา แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่าน <coughs> แม่น้องเทนแชตลงมาบอก เจ้เอาอีกบ่ว่าซะ เมื่อคืนมื้อหว่างแลงน่ะเพิ่นแลงวานเพิ่นลงมา โอ้ยบักที่ว่าเข้ามาอีกแล้ว อืม เพิ่นลงมาถ่ายคลิปแล้วเพิ่นก็เมือ โอ๊ย โอ๊ย ตายแล้ว
กินยาตัวเราบอกเด้ซะเฮ้ย บ่ทันได้กินซ้ำมื้อนั้นนี่น่ะแพทย์ว่าให้กินตัวนี้เด้อว่าซั่น
มีแต่ยาพี่น้องเอ้ย อู้
บ่กินบ่ได้สิเซา
แล้วก็เอื้อใหญ่ใจดีว่านนี่ก็ฝากมาห้าร้อย ก็จ่ายค่าน้ำเกลือไปแล้วเนาะพี่น้อง
แสนห้าสิบพันสามร้อย
พี่น้องสิว่าไข้เป็นหยังคือปากแดง โอ้ เฮาทาว่าซั้นพี่น้อง มีแต่สิเข้าโรงเขาก็บอกว่ากูต้องปากแดงคันกูตายก็ มักพี่น้องเอ้ย สิกินยาก่อนพี่น้องเอ้ย ยื้อมาให้น้ำบ่ร้อนนะ น้ำตัวร้อนนะ สองเม็ดบ่หมอบอก
อืมแนวละซอง
ตัวนี้ได้สิกินอีกติ
กินโลด
ข้อยกินตัวนี้บ่จักมันจั่งเมื่อยนะ
นี่นี่ดีคอนเจนนี่ ดีคอนเจนนี่
เป็นตาเบื่อแท้นี่นะ
มันสิเบื่อหยังเบื่อเขาสิเฮ็ดมาบ่
ตัวนี้สองบ่
อืมแนวละซองเรากินแล้วก็นอน
กินนอนแล้วก็เจ้าอย่าไปเฮิงใด
แนวละเม็ดโลดเอาแนวละเม็ดนั่นแหล้วมันหลาย
ผีอำข้อยตายใด นอนในเปลตัวนี้แหละพี่น้อง ผีอำ
แดดนำ
เฮาบ่เคยอำจักเทื่อใด เพราะว่าเจ้าสิตายอยู่ผู้เดียว มันยังสั่นพี่น้องเอ้ย มือน่ะ สั่นอยู่นำเส้นนำเอ็น ว่า เมื่อคืนนี่น่ะถอดสโลมแล้วเมื่อยบ่มีแรงเมื่อพี่น้องเอ้ย พอได้แท้กันนั่งเฝ้า จนเฮาอั่นลุก ลุกได้แล้วก็เข้าเมืออาบน้ำ
เออลูกสาวก็ได้
อาบน้ำนอน เข้าเมือน่ะสามทุ่มเมื่อคืนนี้พี่น้อง เมือกับลูกชายกับยายมั่งก็ยังนั่งท่าอยู่ในหน้าเรือน
บักห่ามันโทรมาเจ้าสินอนนาน่ะบ่หมอเรือนก็มีหมอว่า
อืม โอ้ย เปิดกันสั่นให้พอดีแท็กเนาะ สั่นอยู่บับบับ บ่ บ่ได้เปิดกันสั่นนะเจ้า หม่อมเอ้ย หม่อมหม่อม กินข้าวแล้วลูก เฮ้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้เจ้านอนในเปลกันนี่นี่
สำบายดีเด้อพี่น้อง
หม้องนอนแมวน่ะก็ได้มานอนเฮียงน่ะ ผู้เจ้านอนก็นอน
สบายดี อันนี้นะบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องโพยเพลงนี่
ปาด สิมาร้องตอนเราไข้เด้อ ผู้ใดเลือกเรากำปั้นสิอันน่ะ ลักไหล นอนบ่หลับ
รถแห่สิมาแล้วต้องจัดจักสองสามเพลง
เมื่อคืนนี้เมียถอดสโลงก็เมียนอนแล้วก็มาเปิดอ้อมๆอยู่ ไล่ขาไปไกลไกลมันลักไหล คันอยู่ดีมีแรงก็โอเคอยู่ มอมไหมมอม มีแต่ดองกับดองพี่น้องเอ้ย
มีแต่มี มื้ออื่นนะตอนข้อยสิไปแต่เช้าเข้าใจแล้ว
สาวอยู่ไส
ไปดองเฮือนเจ้าบ่าว
ไผเฮือนเจ้าบ่าว
อ้าวลูกประมาให้ไปเฮ็ดกิน
แจกข้าวนำบ่แม่นบ่มื้อ
แจกข้าวเขาบ่ได้ให้เฮ็ดกิน
เฮ็ดอยู่ว่ะ เลามาบอกนำอีแม่บ่แรง
อย่าแล้วก็ไปเฮือนเอื้อยจะก่อนพี้แหล้วก็สิถ่ายอันนั้นอันนั้นก็สิไหว้มาไหว้อยู่ดอกมื้อน่ะมีสองงานพี่น้องมีงานแจกแล้วก็งาน งานดอง งานดองก็คือรู้จักอยู่แต่ว่าเนาะ
งานดอง
บุญแอวนะ
งานแอว
บ้านเราน่ะเขาเอิ้นว่ากินดอง เขาก็เชิญไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยพี่น้องเอ้ยก็
เอาออกเด้อทุกน้ำ
ก็คือซอยซี้นนั่นแหละซอยเนื้อนั่นแหละเป็นผู้คุมเคียงว่าซั่นซะพี่น้อง
<coughs> เอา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 เข้าถุงข้อยไว้มันสิปลิวไป
ต้องซอยกัน
ยาน่ะ ใส่แมวตัวหนึ่งเดะ
เพิ่นว่าไปแต่เช้าเด้อว่าซั่นเพิ่นอยู่เทิง
ไปแล้วก็ห่อมาให้ข้อยกินนำ
เพราะว่าเราสิได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องย่อข้าวย่อน้ำซอยเราเป็นเขยอยู่บ้านเราคันเขยนะสิได้ซอยเพิ่นแนวนี้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเราบ่ไปเนาะสมมุติเป็นเขยนี่เราก็สิได้ไหมพี่น้องไหมหยังไหมหมูบ่เฮ้ย
ก็บ่ บ่รู้คือกัน
มันก็สิมีไหมเขาเจ้าบอกแนวนั้นย่อข้าวย่อน้ำซอยเพิ่นนั่นแหละ
โอ้ย ปวดแขนปวดแขนบ่ไหว อืมจับ
สาวก็มานอนนำเลยพี่น้อง
จับกล้องก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เอา เอา
โอ้โอ้พี่น้องลมคือพิลึกแท้นี่นะ
ฮ้อนยังไงบัดนี้น่ะ
ไปเบิ่งต้นบักหุ่งบ่สิเก็บภาพเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ลาเด้อพี่น้องเด้อ ปวดคิงนะจับกล้องก็ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณในการรับชมเด้อสำบายดี